นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นกล่าวว่าเกาหลีเหนือได้ยิงขีปนาวุธสองลูกลงทะเลใกล้ญี่ปุ่น นี่เป็นการกระตุ้นให้เกิดความตึงเครียดก่อนการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกที่โตเกียว และเพิ่มแรงกดดันต่อรัฐบาลไบเดนที่กำลังสรุปนโยบายเรื่องเกาหลีเหนือ ผู้นำของญี่ปุ่นกล่าวเมื่อวันพฤหัสบดีว่าเกาหลีเหนือยิงขีปนาวุธสองลูกลงในทะเลใกล้กับญี่ปุ่น ซึ่งต่อเนื่องจากการทดสอบอาวุธพิสัยสั้นในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา และเพิ่มแรงกดดันใหม่ให้กับทำเนียบขาวของไบเดน รัฐบาลญี่ปุ่นระบุว่าขีปนาวุธลูกหนึ่งบินมาประมาณ สองร้อยหกสิบ ไมล์ ซึ่งเป็นขีปนาวุธพิสัยสั้น นายกโยชิฮิเดะซุงะกล่าวกับผู้สื่อข่าวว่าเขาจะยกเรื่องนี้ขึ้นมาประชุมในเดือนหน้าตอนเยือนวอชิงตัน
我が国と。
การยิงครั้งแรกในเวลาเพียงไม่ถึงหนึ่งปีนี้ถือเป็นการคุกคามสันติภาพและเสถียรภาพต่อญี่ปุ่นและประเทศในภูมิภาค และละเมิดมติของสหประชาชาติ
เขากล่าวว่าเขาจะดำเนินการเพื่อให้แน่ใจว่าการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกจะปลอดภัย ซึ่งตอนนี้กำหนดไว้เป็นปลายเดือนกรกฎาคม มติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติแบนเกาหลีเหนือไม่ให้ทดสอบขีปนาวุธ เกาหลีเหนือไม่ได้ทดสอบอาวุธนิวเคลียร์หรือขีปนาวุธข้ามทวีปพิสัยไกลมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก่อนการประชุมครั้งประวัติศาสตร์ที่สิงคโปร์ ระหว่างคิมจองอึนกับโดนัลด์ทรัมป์ อดีตประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เจ้าหน้าที่อาวุโสของสหรัฐบอกกับรอยเตอร์ว่า เจ้าหน้าที่ของไบเดนอยู่ในขั้นตอนสุดท้ายของการทบทวนนโยบายเรื่องเกาหลีเหนือ